เอาใจคนหาโตโยต้าผ่อนสบายกระเป๋า เงินเดือน 12,000 13,000 เอาผู้เดียวไปโลดบ่ต้องค้ำเสี่ยยะใจดีจัดให้ครับ ก่อนอื่นสวัสดีทักทายพี่น้อง FC ครับผมเสี่ยยะบ้านท่า รูปหล่อใจดีมีเวลาให้ว่ายน้ำเป็นขับเฟอร์รารี่ติดแก๊สนะครับ มามือนี้จัดให้ครับกับโตโยต้าไฮลักซ์รีโวปี 2018 นะครับ ปี 2018 เลยนะครับ เป็น Smart Cab นะครับผม ปี 2018 เลขไมล์110,000 โลนะครับ 110,000 โลนะ ภายในสวยกริบ มีโหมด Eco มีโหมด Power 5 เกียร์ 5 สปีดนะครับผม นี่ หัวนงหัวน็อตเดิมหมดนะครับ เอาใจพี่น้อง FC มักโตโยต้าเนาะครับ บางคนก็บ่อยากได้อีซูซูเนาะอยากได้โตโยต้าก็บ่แม่นว่าบ่มีขายก็มีขายอยู่ นี่เบิ่งด้านหลังครับ พื้นเดิมนะครับบล็อกแม่แรงมียางอะไหล่มีนะครับ มีอีหลีบ่อยากส่องเบิ่งก่อนนะบอกไปเรื่อยๆเรื่อยๆมีอยู่หนุนบล็อกแม่แรงคู่มือมีครบนะครับผมพื้นเดิมไม่เจาะไม่แกะนะครับผมนะวิธีดูรถก็ดูอย่างนี้แหละครับ ดูพื้นมันนะอ้าวดูภายในเรียบร้อยกุญแจรีโมทแม็กยางนะครับผมนะอยากได้แม็กซิ่งยางซิ่งแบบใดแจ้งมาเสี่ยยะใจดีจัดให้ตลอดบ่เคยขัดศรัทธาพี่น้อง FC บ่ว่าสิเป็นที่ E37 RP1 C8 RE30 ใบพัดล้อเวลโชกุน GTR RTG เลือกได้หมดครับ แต่ส่วนมากใส่ที่ E หรือ RP1 ประมาณเนี้ยรีโวสิแต่งรอนะครับ ใส่แม็กไล่อื่นมันบ่ค่อยรอบ่งาม ที่ E นะครับยอดฮิตยอดนิยมตลอดแล้ว แต่เวลนี่อย่าไปใส่ เดี๋ยวมันสีลาวนะครับอย่าไปใส่เวลนะครับ เพราะช่วงนี้เขาบ่ได้ฮิตเวลกันแล้วนะครับ อย่าไปใส่มันสีลาวนะเอาเบิ้งดากเดิมท้ายเดิม กันชนท้ายมีนะครับผมนี่หัวนงหัวน็อตเดิมหมดเด้อนะสวยงาม เสี่ยยะเว้าตามที่เสี่ยยะขายรถเด้อพี่น้องเด้อนะครับตามความฮิตความนิยมที่แบบว่าลูกค้าเสี่ยยะขอมาเสี่ยยะกระจัดให้ตามที่ลูกค้าเขานิยมใส่เนาะก็เลยแนะนำพี่น้อง FC นะครับผมหรือว่าถ้าใส่เวลนี่ครับสีอีซูซูเท่าแลมโบนี่มันสิตัดเวลขอบแดงนะครับจังเสียสวยนะอย่าไปใส่เวลสีบอลนะครับบ่งามมาเบิ่งข้างในนี่แม็กไล่ใดก็จัดให้ว่าแต่พี่น้องมักแบบใดบอกโลดจัดให้ตลอดบ่เคยขัดศรัทธานะครับรถเดิมรถสวย เม็ดองเม็ดอาร์ตสวยงาม ปี 2018 ไมล์ 110,000 โล ฟรีดาวน์ฟรีจองฟรีจัดฟรีโอนส่งรถฮอดบ้านฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับผมบ่ต้องโอนเงินจองทุกกรณีนะครับผมเบิ่งห้องเครื่องนะ ห้องเครื่องนี่โคตรงามเลยนะครับ หัวนงหัวน็อตร่องแก้มซ้ายขวาฝากระโปรงเดิมหมด ระบบความปลอดภัยด้วยเบรก ABS นะครับผม เครื่องใสๆ เครื่องสวยๆ โคตรงามนะครับ งามแฮง งามโพด งามโพ งามบักโม บักแตง บักฟัก บักแฟง บักหอยเชอรี่ บักกูด บักนาว บักส้มโอ บักไชโย อ้าว พี่น้องครับ ออกรถ 0 บาท ค่างวด 6,000 บาทตลอดสัญญา ฟรีดาวน์ เสี่ยยะจัดให้ บ่ว่าพี่น้องสิอยู่เหนืออีสานกลางใต้ จัดได้หมด FC เสี่ยยะเป็นกำลังใจเสี่ยยะ คอมเมนต์บอกเลย โคตรสุด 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 เสี่ยยะใจดี เสี่ยยะขวัญใจคนจน เสี่ยยะของแท้ รับชมเสี่ยยะอยู่จากจังหวัดอิหยังแน่ คอมเมนต์ให้กำลังใจกันเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้เสี่ยยะบ่มีอิหยังสิให้พี่น้อง FC นอกจากกล่าวคำว่าขอบคุณพี่น้องหลายๆ แล้วก็สวัสดีครับ